สวัสดีครับนำมาแล้วเฮ้ยต่อยเราทำไมอะเฮ้ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นุ่มๆมาต่อยเราอีกแล้วนิสัยไม่ดีเลย
สวัสดีครับ
เฮ้ยนุ่มๆมาเรา
ฮัลโหลฮัลโหล
เราชอบนุ่มๆมันหนูนะชอบนะนี่เราไปเปลี่ยนลูกโปใหม่นะ <laughs> แบกเราด้วยนะรู้เปล่าฮะรู้เปล่านุ่ม
หนูนะนะฮัลโหล โหแบกแบกได้ทั้งคืน
ๆแบกได้ทั้งคืนก็มือ จัดไปเจ้
ไม่ง่วงแล้วไม่ง่วงแล้วหายง่วงเลย
ไม่ง่วง <laughs> ไม่ง่วงด้วย
ตอนแรกว่าจะนอนแล้วอีกตาเดียวนอนแล้วไม่ง่วง
แล้วเปิดไมค์ไม่ได้นะรู้เปล่า
กำลังใจมีกำลังใจในการเล่นแล้ว
<laughs> พ่อเราอยู่นะแล้วพ่อเราอยู่นะบอกก่อน
เอาพออยู่
โอ้ พ่อตาเรา
<laughs> ไม่พ่อตาเรา แต่พ่อหาว่าคุยกับหนุ่ม <laughs> เฮ้ย
แต่ว่าคุยกับลุง
ตื่นเลยเหรอตื่นเลยเหรอ
โอ้
นี่เพิ่งตีหนึ่งเนี่ยตื่นแล้วเหรอ
ไม่ได้มาพ่อหรือ
ใช่หรือเปล่า อยู่กับพ่ออยู่กับแฟน
<laughs> พ่อสิ
แล้วหลับแหลมาเล่นไหมเนี่ย
พ่อทูนหัว
ไปลงเมืองข้างโรงเรียนดีกว่า
เฮ้ยยังข้างโรงเรียนเหรอ
ประมาณนี้
จะดีเหรอลงข้างเธอได้ไหมอ่ะ เลยได้ไหมอ่ะ
แล้วผมลง
<laughs> โอ้ยเมินเราอ่ะ
ดูไปละ
ผมแยกนะ
เมินเราอ่ะ
เกี่ยวที่อะไร
Excellent work.
เขากระตุ้นหน่อย
ว่า ตัวเกมน่ะ ลงข้างเลยได้ไหม
ยกให้ด้วยได้ไหม
ไอ้แม็กพี่แหลกแล้วว่ะ
<laughs> เพื่อนเขาได้ยินนะ
เครื่องร้อน
โอ้พี่พี่พี่ดูมุกด้วยเขาเล่นมุกใส่เอาหมูไม่
อะไรนะอะไรนะ
<laughs> เขาเล่นมุกเลย
มาดิมาดิ
เฮ้ยมาด
เฮ้ยเอาเข่าปืน
ี มาหาเราดี
มานั่งข้าง
Excellent work.
ข้างๆเลยเหรอจะดีเหรอ
ไปนะ ไปไป
พ่อเราตบนะ
ๆนี่อยู่อยู่อยู่แถวไหนเนี่ย
จะมาหาบาล่า
อยู่ประเทศไทย
ที่ไหนดีอ่ะกรุงเทพละกันง่ายๆดี
ไม่ยก เขาอยู่
อื
เขาอยู่กรุงเทพ
ม
อืมน้ำเสียง <laughs> น้ำเสียง
อยู่ไม่เห็น
น้ำเสียงมีเลสไนอะเนี่ย
ลองดูใกล้ๆกันเลย อยู่ประจวบใกล้ตรงไหนที่คนคนคน
อยู่ประจวบประจวบครับประจวบ
เฮ้ยไม่ไกลไม่ไกลประจวบ
มาอยู่ใกล้กันเลยเราอยู่ประจวบ
ไปหาได้
จริง
แล้วทำไมหนูนาต้องไปหาเขาเนี่ย
โอ้พี่ พี่ของ
อย่าแย่งบอทเรานะ
โอ้ยเฮียปืนมาตีเลยโคตรไหวกูปืนไห่
<laughs>
โอ้ยไปแย่งของของเข้าโอ้โหแม็กโอ
เฮ้ยโดนแย่งของอ่ะ
เฮียกา
้
โอ้
โอ้โห
ยแย่งของหนูนาเหรอ
กูเอาปืนมากระบอกเดียว
นิสัยไม่ค่อยดี
<laughs> ไม่เป็นไรคอหนูนะให้ฮอ
อะไรนะ
เป็นผู้ชายหนูนะให้หมดอยู่แล้ว
อะไรนะ อะไรนะเพื่อน
เป็นผู้หญิงหนูไม่ให้ฮอ <laughs>
เรียกวิ่งมาที่จ่ายดูสิเลย
หนูต้องให้พวกเธอแบกนั่นแหละ
มานี่ครับตามผมมาเลย
ได้จ้า
มาแบกผมด้วย
<laughs> อะไรนะแบกผมด้วยมันใช่เหรอฮะอย่างนี้มันใช่เหรอ
มีโต้กับอะไรอยู่ในกระเป๋า อะไร
ฮะ
ต้องกินไก่ด้วยนะรู้เปล่า หนุ่ม
ครับ กินทั้งไก่กินทั้งชอบกินหนูนาด้วยครับ
ๆเอ้ยยังกินนะ
อร่อย
Excellent work.
ด้วย รู้ได้ไงอร่อยอ่ะเคยชิมหมอ ไหนกัน ไหนกัน เคยชิมหรอ
ก็ก็ไม่เท่าไหร่ ก็ไม่ร้ายเท่าไหร่
แน่
เฮ้ยทำไมกูหาปืนไม่ได้เลยวะ
อย่าเล่นกับไฟนะบอกเลยหนูนะบอกเลยขออย่าเล่นกับไฟนะ
ไอ้เชี่ย พอดีพอดี ชอบเล่นไฟด้วยดิ
เอ้ยยะ
ห้ามห้ามกันไม่ได้หรอก
Excellent work.
เฮ้ยเอาวะ หลงกลเราแล้ววะ
มาโดดลงมา
มันมีมีคนติดกับดักแล้ววะ
เร็ว โดดลงมา เร็ว
เลยจ้านี่แน
ฮึบ
Let's go.
่
ไม่ใช่ไกลๆ
ถอดเกงทำไมอ่ะ
เอ้ยมารับด้วยมารับด้วย
ทำไมไม่ใส่กางเกงอ่ะนายทำไมไม่ใส่กางเกง
จะบอกว่าอะไรดีวะ
ส่องส่อง ส่อง
เขาถามว่าถอดเกงทำไม บอกว่าอะไรดีวะ เออไม่มีเกงใส่
ไม่มีกางเกงใส่ ตุงจังอ้อตุงจัง
อะไรตุง
อย่าลืม อะไรอ่ะเราก็ไม่รู้อ่ะเราไม่รู้เหมือนกันอะไรตุงอ่ะ ไม่รู้อ่ะ
อุ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
ที่ไรพี่
Charge!
ขึ้นแล้ว
โอเค
สวยโอ้โหดูนะยังโหด
โอ้ยไม่ต้องชมหนูนาหรอกหนูนาสวย อยู่แล้ว
Enemies ahead!
หนูนาสวยแต่ไหนแต่ไรอ่ะ นี่
แค่แค่
เป็นไงล่ะหนูหนูนายิงกูเก็บของ ทั้งสวยทั้งโหด
เฮ้ยจริงปะเนี่ยขอบคุณที่ชมนะคะ
ชงเก่งยิ่งผ่าย
Enemies ahead!
คนค่ะ เฮ้ย เอาล่วงไปดิ
โอ้โห
เอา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 เฮ้ยเฮ้ยหนูนาผิดพลาดหนูนาผิดมาช่วยหนูนาด้วย ช่วยหนูนาด้วยค่ะ เออ
Excellent work.
สวย ได้ปะวะไม่น่าจะได้
เราจะปกป้องเธอเองเธอไม่ต้องกลัว
นั่นแน่
Enemies ahead!
จะปกป้องตัวเองเอ้ยบอทบอท
เธอไม่ต้องกลัว
Enemies ahead!
ป้องเอง
เฮ้ยน่ารักอ่ะจะปกป้องเราด้วยเขินนะดูนะเขินนะบอกเลย น่ารักอ่ะ ไม่ได้คนนั้นนะเราเราคงตายแล้วแหละ ไม่ได้เธอเราคงตายอ่ะมองเลย
อ้าวหนูนา
หืมว่าไงล่ะขอ เฮ้ยเฮ้ยใครอ่ะ
Mark the location.
Head toward this point.
ไหน โอเคเนาะ
โอ้หนูนาแบกว่ะ
<laughs> หนูนาแบก
กี่กี่กี่คิวแล้วเนี่ยเหรอ
กี่คิวแล้วหรออยู่อย่างเดียว ร้อยหนึ่งอ่ะก็ไม่พอหนูนาหรอก
โอ้ร้อยคิวสวย
<laughs> สวย <laughs> สวย
เลย
อย่าชมบ่อยดีเขิน
ไปไม่ถูกเลย
ชมบ่อยแล้วเขินนะ
อืม
Marked a location.
ไม่ได้เธอเราก็ตายแล้วแหละบอกเลย
โอ้โห ไม่ขนาด
จุ๊บจุ๊บเลยจุ๊บจุ๊บมาก
Marked a location.
อุ้ยเอา
ด้วย โอ้ยแม็ก โอ้แม็กโคตรภาระเลยโอ้โห
ไม่ <laughs> กดบาลาน
ล้มในบ้านปะ
ให้เพื่อนเขาช่วยกัน
Enemies ahead! Help!
ไปลุยหนูนาต้องลุย ยิงกูเอ้าเอ้าเพื่อนโดนยิงเฉย เฮ้ยเขาไม่รู้เหรอว่าผมมาแล้วเนี่ย จะเอ๋นี่แน่ นั่งทำอะไร นั่งทำอะไร
กูไม่ตายกูกูมีกำลังใจดี
<laughs> ถูกยังใจดี ข้าง หน้าค่ะข้างหน้าค่ะระวังนะเอ้ารถ
Enemies ahead! Help!
รถผู้ใด นี่ไง โอ้โอ้โอ้ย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 โอ้โหยังพออีก ไม่นะเฮ้ย
เอาไอ้เหี้ยมันนอนมันนอนอยู่นอนอยู่
หนุ่มของหนูนาล่วงแล้ว
โหลมันนอนอยู่ตรงเนี้ย
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
มันนอนอยู่นะที่เนี่ยข้างหน้าเนี่ยข้างหน้า
นี่ไม่รู้ตักใส่กางเกงนะเราอ่ะ
โอ้ย มันมันนอนอยู่ เนี่ยตรงเนี้ยเนี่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 ยข้างหน้าเนี่ย
มาหนูนาจุ๊บให้จ้า สูตรขาวเนียนเหลือเกิน
ผมไม่มีวันตายครับหัวใจ
อุ้ย โอ้โห
คุณ
อัน
Excellent work.
เยี่ยม
<laughs> ขออ้วกได้ไหมอ่ะหนูนาขออ้วกได้ไหมอ่ะ
Marked an open door.
อย่างนี้อ้วกดีกว่า เอาเรื่องวะ
ครับโอ้โหเจ็บ
เอา
อุ้ยอุ้ย
โอเค อ่ายังไม่ตายอ่ะ
อุ้ยน็อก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 ช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้ยแม็กไม่โคตรภาระอะ
<laughs> ขยันหนอกนะเนี่ยเราอ่ะ
ตายกูตาย เร็ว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 
มันจะมาไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ยสวยแล้ว มันมาแน่เลย
อยู่นิ่งๆดิ มึงจะเดินทำไมมันก็หลุดดิ ยิงมาแล้วมันยิงมาแล้ว
หนูนาเป็นสายชุบหรือไงนะฮะ เดี๋ยวเขาต้องเริ่มมาแล้วแน่เลยหนูนาว่านะ
ถ้ามียา ไอ้ไอ้บ้านเนี่ย กูก็จะหมดแล้วเลยตอนท้าย กูเลยว่าอะไรหนังคนไป
ไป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 เราไปที่อื่นกันปะ รถคือรถคือรถ รถคือรถ เดี๋ยวค่อยเอายา เร็ว
Fall back to safe zone.
พี่ขึ้นมาพี่มาช่วยเลย
เอ้ามันมาแล้ว ไม่นะ โอ้โหตายอุ้ย อุ้ยมาจากไหนอะ เฮ้ยมันมาตอนไหนเนี่ย โอ้โอ้อยู่นี่อยู่นี่ โอเค ลาไปก่อนนะ โอเคหมดจ้า
สวยของครับแต่ไหนโอ้ยโหดโหดจริงโหดจริง
เอ้าขยับทำไมเนี่ย
ตอนแรกก็เล่น อาร์ วี อยู่เนี่ยเพิ่งมาเล่น PUBG ตาแรกเนี่ย
อืมจริงเปล่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกดผิดอุ้ยอุ้ย
ติดใจเลยเดี๋ยว ติดใจเลยเหรอ
ใจเลย
ติดใจ
ติดใจอะไรอ่ะ
โอ้ไม่ไม่ไม่อยากจะออกจากเกมเลยอะ
<laughs> ไม่อยากติดเกม
ไม่อยากจะไม่อยากออกจาก PUBG เลย
<laughs> ติดใจเกม หมายถึงติดใจเกมเหรอคะ
ติดติดใจเธอ
ไอ้ยะ
นี่
Excellent work.
ไอ้ เขินอ่ะหนูนาหน้าแดงแล้วนะเนี่ย มันห้าวกับหนูนาเพื่อนเพื่อน ต้องไปเอาแล้วมันยิงอะไรกัน
Fall back to safe zone.
มีเด็กห้าว
มาแล้ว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  ขับขี่รถมาแล้ว
ให้เพื่อนวิ่งมาแล้วกัน
ไอ้แม็ก
ไอ้เหี้ยมันทิ้งกู โอ้
ตรงไหนมาร์คใหม่
ตรงนั้น
มาร์คใหม่
Enemies ahead!
เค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 
มาที่ นี่หัวแตก
โอ้โห โคตรสุด
โหสุดโหสุด
ว่ามัน ทุกเก่งมันไม่ได้
มีมีมีกี่ตัว
ไม่รู้เหมือนกันค่ะน่าจะเยอะนะ สองตี้ได้
โอ้โห
แม่งยิงกูหมดเลย
กูวันนี้เนี่ยจะวิ่งนอน ขึ้นบ้านแล้วกู
เฮ้ยเยอะจัง ไม่นะ
ร้อย
ยิงหนุ่มของเราได้ยังไงอ่ะโหเรา
เออ
กระจายเด้อ
ชุบมันเลยบอกตาเนี้ยดูนะชุบมันอ่ะบอกเลย
กูผมไม่เป็นภาระเลย
ยังโหดอ่ะ
ยังโหนะ <laughs> โอ้ยมีคนติดใจเราด้วยมีคนติดใจหนูนาแล้วเอ้ากำเบอร์ซี่
โอ้โอ้โอ้ จะไงวะ ตายไหม เอาไอ้เหี้ยตัวบ้านก็มีตัวอีกโอ้โหขึ้นบ้านมีตัว
กำ
ไอ้เหี้ย
สองตัวนะ
ก็ทำไมพี่ไม่ได้ยินเสียงเกม
เขาคานอยู่นะโดดยิงเลย ใช่เรียบร้อยห้าหมด
ผมเนี่ยของจริง
ของจริงของจริง
เล่นได้ตรงนี้มั้งไหม พูดนี้ มึงเคยเห็นมอแลกเล่นปะ ฮะ
คนนี้ของจริงอ่ะ <laughs> วอลลิงอะไรผมไม่ใช่มอลลิงนะ
วอลลิก วอ
ไม่ได้ปลอมตัวมานะ
วอลลิก
เรียกวอลแลกกัน
กูเรียกวอลลิกอะ
วอลลิกกือเหรอ
อ๋อ อ๋อ
สิบแปด อะไรปะ นี่โคตร
สิบแปดคิวเองน้อยๆ
นี่มันนี้แต่บอลเลยเปิดเปิดไมค์มาสวัสดีครับ
<laughs> เฮ้ยเราเปิดใหม่ดีไหมเนี่ยเปิดมาสวัสดีครับเนี่ย
กูเปิดไมค์มาเป็นผู้ชายกูร้องไห้ตรงนี้
<laughs> ช็อกเลยนะ <laughs>
ออกแล้วนี่ เยื่อไปโดนอุ้ยยังแม่โคตรอุ้ยเย้
เย็ด
จอดรถแบบโคตรเบี้ย
จอดรถยังโหดอ่ะ
เปล่าปุ๊บ
เออ นั่นดี
เป็นมันเยอะจะแบบหมุนหน้าจอโคตรไวเลย
หมุนแล้วจอโคตรไวเลย
ไอ้เหี้ยมึงอะเบียดกูไอ้เหี้ยล่วงเลย
เออ อุ้ย
อุ้ยเหี้ยเนาะทำไม
เอ้า โอ้โหเอทาม
พี่ชุบพี่ชุบพี่เปิดตัวแล้ว
ไม่นะ
โอ้
ดูทรงแล้ว แล้วก็แหละ
Enemies ahead!
โอ้
ร้อยโอ้โหตาย
เอ้ ยจบเลย
เออขอโทษขอโทษ
ขอโทษนะ